สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีคอมิกเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกันนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Crossed Badland ในตอนที่มีชื่อว่า The Fatal Englishman จากเพื่อนๆพร้อมแล้วผมจะพาไปสู่โลกของ Cross ในตอนนี้กันเลย ตอนที่หนึ่งแอนนอนมองท้องฟ้าอยู่บนหน้าผาแห่งหนึ่งในอังกฤษซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของเขาเป็นเมืองที่ครั้งหนึ่งเคยส่งราชนาวีออกไปทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นเพื่อการขายปล้นผูกมิตรหรือว่าสร้างศัตรูเปลี่ยนแสงรุ่งอรุณให้กลายเป็นความมืดมิดพวกเขามอบของขวัญเป็นแสงศักดิ์สิทธิ์ภาษากฎหมายและก็ได้รับรางวัลกลับมาเป็นทองคำพวกเขาเดินทางเพื่อสร้างจักรวรรดิและหากมีใครขัดขวางแล้วก็พวกเขาจะยกดาบขึ้นมาฟันเรื่องราวนี้ก็ยังคงเกิดขึ้นแม้จะยังอยู่ในยุคปัจจุบันซึ่งเขาเองก็เป็นหนึ่งในข้าราชการของกษัตริย์และก็รัฐสภายังคงคอยสร้างความรุ่งโรจน์ต่อไปไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือว่าเกราะป้องกันแบบไหนพวกเขาก็ยังคงต่อสู้กับโลกใบนี้มาตลอดไม่ว่าจะสู้กับโจรสลัดสเปนดัชฝรั่งเศสหรือแม้กระทั่งลูกหลานนอกคอกอย่างอเมริกามีคนอย่างพวกเขาตายไปมากมายในสงครามแต่ละครั้งนั่นก็เพื่อปกป้องชีวิตของผู้คนนับไม่ถ้วนในประเทศการต่อสู้ทั้งหมดล้วนเป็นประวัติศาสตร์ที่ถูกจารึกไว้บนแผ่นดินก้อนหินอากาศและก็กระแสน้ำและต่อจากนี้แอร์และก็ผองเพื่อนจะต้องเขียนตอนจบของมันเองแฮร์รี่ จอร์จ แพดดี้ และก็ทัฟราชนาวีชาวอังกฤษกำลังลาดตระเวนไปตามทุ่งหญ้ากว้างระหว่างนั้นพวกเขาก็ได้มองเห็นกลุ่มควันลอยขึ้นมาซึ่งพวกเขาก็คิดว่ามันมากกว่าที่เห็นเมื่อวานก็เลยสันนิษฐานว่าต้องมีเรื่องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนพวกเขาก็เลยปรึกษากันถึงเส้นทางที่จะไปต่อและก็ได้ข้อสรุปว่าจะย้อนกลับไปทางชายฝั่งจากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางไปยังเป้าหมายระหว่างทางพวกเขาก็เจอเข้ากับกลุ่มสัตว์ประหลาดที่กำลังเดินสวนทางมาพวกเขาก็เลยซ่อนตัวตามทุ่งหญ้าและก็คอยสอดแนมพวกมันด้วยกล้องส่องทางไกลซึ่งจากการคำนวณคร่าวๆก็มีประมาณ ยี่สิบสาม ตัวและหนึ่งในนั้นก็ดูเหมือนจะผิดปกติจากตัวอื่นด้วยก็คือการบังคับขี่คอคนอื่นเหมือนกับขี่ม้าทั้งก็ยังมีแมลงวันคอยตอมเต็มทั้งตัวระหว่างที่พวกเขาเนี่ยกำลังเวทนาความน่าขยะแขยงนั้นแฮร์รี่ก็ร้องออกมาด้วยความตกใจเพราะเขาเห็นชายคนหนึ่งเนี่ยกำลังใช้สีวาดกากบาทบนใบหน้าของตัวเขาแล้วก็เด็กอีกห้าคนตรงหลังกำแพงหินเตี้ยๆและที่เขาไม่พอใจก็คือเรื่องที่ชายคนนั้นทำเนี่ยมันดูไร้สาระและก็โง่มากเขาก็เลยนอนราบไปที่พื้นพร้อมกับใช้ความคิดไปด้วยแพดดี้เห็นอย่างนั้นก็ถามถึงสิ่งที่เขากำลังคิดว่าจะซ่อนเงียบๆอยู่ตรงนี้และก็ปล่อยให้เด็กโดนสังหารหมู่หรือว่าจะออกไปจัดการกับสัตว์ประหลาดพวกนั้นซึ่งก็แน่นอนว่าพวกเขานั้นเลือกจัดการพวกมันในขณะเดียวกันพวกสัตว์ประหลาดก็เข้าใกล้กับกำแพงหินมากขึ้นชายคนนั้นและก็เด็กๆก็เลยโผล่มาและก็ร้องตะโกนท้าทายเหมือนกับที่พวกมันน่ะชอบทำซึ่งพวกมันก็ตอบสนองต่อเสียงนั้นเป็นอย่างดีพวกแฮร์รี่ที่กำลังคลานผ่านทุ่งหญ้าได้ยินอย่างนั้นก็เริ่มร้อนใจและก็เร่งความเร็วมากขึ้นและสุดท้ายพวกเขาเนี่ยก็โผล่ไปด้านหน้าของกำแพงและก็กระหน่ำยิงใส่สัตว์ประหลาดพวกนั้นโดยที่มีจอร์จคอยยิงคุ้มกันอยู่ด้านบนในตอนที่พวกเขายิงใส่พวกมันก็ทำการนับจำนวนของพวกมันไปด้วยเพื่อจะไม่ให้มีตัวไหนน่ะเล็ดลอดไปได้ ซึ่งก็นับได้เพียงแค่ยี่สิบเอ็ดตัวเท่านั้นก็เลยเริ่มออกตามหาอีกสองตัวที่เหลือซึ่งก็เป็นตัวที่ขี่คอและก็ตัวที่ให้ขี่คอนั่นเองแพดดี้และก็ทัฟก็เลยออกตามหาในระหว่างนั้นแฮร์รี่ก็เข้าไปหาชายที่อยู่กับเด็กเขากำลังควบคุมน้ำเสียงและก็รอยยิ้มอยู่นั่นก็เพราะว่าเขาไม่อยากให้เด็กๆรู้ว่าเขากำลังโกรธจัดจนอยากจะฆ่าชายคนนั้นและที่เขาอยากรู้ก็คือกำลังทำเรื่องบ้าอะไรกันอยู่ชายคนนั้นเข้าใจสิ่งที่แฮร์รี่บอกก็เลยแนะนำตัวซึ่งชื่อของเขาก็คือเดนิสและที่เขาทำแบบนี้ก็เพราะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเดินผ่านมาบอกให้ทำและก็ยังบอกว่ามันได้ผลเขาก็เลยลองทำดูแฮร์รี่เนี่ยก็เลยบอกไปว่าเรื่องนั้นไม่มีทางได้ผลหรอกและเขาก็อยากรู้ว่าเดนิสมาทำไมที่นี่เดนิสก็เล่าว่าเขาเคยอยู่ในกลุ่มผู้รอดชีวิตในเฮิร์นเบย์ซึ่งก็เป็นที่ที่ดีและก็กว้างขวางแต่ว่าเด็กๆที่เคยอยู่ในโรงเรียนอนุบาลก่อนการระบาดนั้นก็สูญเสียพ่อแม่ไปหมดและก็ไม่มีใครรู้จักเด็กพวกนี้เลยด้วยความเครียดและก็ความกังวลต่างๆนานาว่าพวกเด็กๆจะส่งเสียงร้องเวลาที่เจอเรื่องน่ากลัวทำให้คนพวกนั้นโหวตกันว่าจะเอาไงต่อซึ่งผลก็คือพวกเด็กๆนั้นจะต้องออกจากที่นั่นและนั่นก็ทำให้เขาออกมาด้วยเพราะไม่อยากจะปล่อยเด็กๆไปหลังจากได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแฮร์รี่เนี่ยก็ใจเย็นลงจากนั้นก็บอกให้เดนิสคอยสังเกตจอร์จไว้และเมื่อไหร่ที่เริ่มเห็นเขายิงหรือว่าเกิดอะไรขึ้นก็ให้รีบวิ่งไปเร็วที่สุดจากนั้นก็เดินไปสมทบกับแพดดี้และก็ทัฟซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่แพดดี้นั้นตะโกนว่าเจอสัตว์ประหลาดทั้งสองตัวแล้วและภาพที่เห็นก็คือพวกมันกำลังมี something ที่สุดแสนจะประหลาดกันอยู่และไม่นานนักแฮร์รี่ก็สามารถฆ่าพวกมันได้ทุกคนกลับมารวมตัวกันที่ด้านหลังกำแพงระหว่างที่พวกแฮร์รี่ในกำลังขนสัมภาระขึ้นพวกเด็กๆเนี่ยก็ได้กินอาหารในรอบหลายวันเหตุการณ์ทุกอย่างปกติจนกระทั่งจอห์นเนี่ยเดินเข้าไปหาเดนิสพร้อมกับคว้าคอเสื้อของเขาเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ถามว่าใครเป็นคนปล่อยสัตว์ประหลาดอย่างนี้ให้มาดูแลเด็กๆคนที่ทำให้พวกเขาเนี่ยเกือบโดนฆ่าและก็ขืนใจในตอนนั้นเด็กๆต่างก็หวาดกลัวสิ่งที่เกิดขึ้นแฮร์รี่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยเข้าไปเตือนสติจอร์จและก็บอกให้เขาเนี่ยควบคุมสติไว้จอร์จเนี่ยก็เลยปล่อยเดนิสลงและจากนั้นทัฟก็ให้เขาบอกตัวตนของตัวเองและก็เล่าเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเดนิสก็เลยบอกไปว่าเขาเป็นบาทหลวงและก็ที่ที่เขาพูดถึงก่อนหน้านี้ก็คือโบสถ์ของเขาเองสุดท้ายพวกเขาก็ออกเดินทางไปด้วยกันและไม่นานนักพระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าพวกเขาเนี่ยก็เลยหยุดพักใช้เวลาไม่นานพวกเด็กๆเนี่ยก็หลับไปเพราะความอ่อนล้าทัฟก็นอนพักแพดดี้และก็จอร์จก็คุ้มกันในระหว่างนั้นเดนิสก็เข้าไปคุยกับแฮร์รี่เดนิสก็ถามถึงตัวตนของเขาซึ่งเขาเนี่ยก็บอกว่าเป็นเพียงคนกลุ่มหนึ่งที่ยังห่วงใยประชาชนเดนิสเนี่ยก็ยังคงถามต่อเรื่องสัตว์ประหลาดพวกนั้นแฮร์รี่เนี่ยก็เลยบอกไปว่าพวกมันจะเข้าหาผู้คนด้วยความเงียบดังนั้นเดนิสต้องพยายามจะหาที่หลบซ่อนให้ได้และก็ต้องหาที่ที่มั่นใจว่าพวกมันจะหาไม่เจอที่สำคัญต้องมีแผนตลอดเวลาเพื่อจะมีโอกาสรอดมากขึ้นเดนิสได้ฟังอย่างนั้นก็ไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะทำได้เพราะเขาเพิ่งมีชีวิตรอดมาได้เพียงแค่สามวันเท่านั้นและเพราะสงสัยบางอย่างก็เลยถามแฮร์รี่ว่าพวกเขาเนี่ยกำลังทำภารกิจบางอย่างใช่ไหมเขาก็เลยตอบไปว่าพวกเขาทำภารกิจจริงแต่ไม่มีใครสั่งเพราะว่าคนที่ออกคำสั่งน่ะตายไปหมดแล้วและภารกิจของพวกเขาก็คือการไปที่พอร์ตันดาวสถานที่ที่เป็นศูนย์วิจัยอาวุธทางเคมีและก็ชีวภาพของกระทรวงกลาโหมและก็ดูว่ายังเหลืออาวุธเคมีชีวภาพอะไรไหมซึ่งสุดท้ายแล้วก็คือการระเบิดเพื่อจะปลดปล่อยพวกมันออกมา ตอนที่สองเช้าวันใหม่มาถึงพวกแฮร์รี่เนี่ยก็เดินทางต่อพวกเขาเดินไปที่ทุ่งหญ้ากว้างซึ่งระหว่างนั้นก็เห็นพวกสัตว์ประหลาดเนี่ยกำลังเดินอยู่ไกลๆพวกเขาก็เลยสันนิษฐานว่าพวกมันน่ะจะไปที่ไบรตันซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีที่พวกมันน่ะไม่ได้ตามเข้ามาเดนิสก็เลยขอดูสถานการณ์ในเมืองไบรตันแต่พอเขาเห็นภาพเนี่ยก็ถึงกับสวดภาวนาเพราะท่าเรือที่เขาเห็นอยู่ตอนนี้มันเต็มไปด้วยซากชิ้นส่วนของคนนับพันไม่นานนักแฮร์รี่เนี่ยก็วางแผนเดินทางได้สำเร็จโดยพวกเขาจะเดินทางเลียบชายฝั่งไปเพื่อจะหาเรือสักลำและก็ให้เด็กๆพาเดนิสออกจากเมืองนี้พอเดนิสได้ฟังอย่างนั้นก็รีบบอกว่าตัวเขาน่ะขับเรือไม่เป็นแต่ว่าแฮร์รี่ก็ไม่สนใจเรื่องนั้นและก็บอกว่าถ้าเขาคิดพาเด็กๆไปทำเรื่องบ้าๆอีกแล้วก็อาจถูกจอนั้นเล่นงานได้เดนิสก็เลยแย้งต่อไปว่าถ้าพวกแฮร์รี่ไม่คิดจะปลดปล่อยระเบิดทางเคมีเขาและก็เด็กๆอาจจะไม่ต้องไปที่ไหนเลยแฮร์รี่ก็เลยบอกให้เขาทาสีลงบนหน้าแล้วก็นั่งรอต่อไปเด็กหญิงได้ยินเรื่องราวทั้งหมดเธอก็เลยบอกว่ากลัวและสุดท้ายเดนิสก็เลยยอมเมื่อพระอาทิตย์นั้นลับขอบฟ้าพวกเขาก็พักกันอีกครั้งหนึ่งระหว่างนั้นเดนิสก็ถามแฮร์รี่ว่าทำไมถึงไม่เดินทางต่อในตอนกลางคืนแฮร์รี่เนี่ยก็เลยบอกไปว่าตอนกลางคืนน่ะจะทำให้มองเห็นยากและก็ด้วยระยะทางที่มันไกลปัญหาเนี่ยก็เลยตามมาได้ง่ายซึ่งถ้ามีใครสักคนขาแพลงขึ้นมาทุกคนอาจจะตายได้เดนิสเนี่ยก็เลยถามต่อว่าแผนการที่พวกแฮร์รี่กำลังทำน่ะจะเกิดหายนะอะไรขึ้นบ้างเขาก็เลยตอบไปว่าสัตว์ประหลาดพวกนั้นน่ะจะไม่มีทางป้องกันการโจมตีทางอาวุธเคมีได้ซึ่งก็แน่นอนว่ารวมถึงมนุษย์ทุกคนด้วยแต่นั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลเพราะพวกเขาได้ปล่อยคำเตือนออกอากาศไปยังทุกช่องทางเท่าที่พวกเขาจะทำได้แล้วมีบางส่วนที่หนีออกมานอกชายฝั่งและบางส่วนก็หนีขึ้นที่สูงและนี่ก็เป็นเพียงโอกาสเดียวที่สามารถจัดการกับพวกสัตว์ประหลาดได้หมดเพื่อจะให้แผ่นดินกลับมาสะอาดเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าอาวุธเคมีใช้ไม่ได้ผลกับพวกมันยังไงพวกมันก็ต้องตายเพราะว่าอากาศหนาวหรือไม่ก็ฆ่ากันเองอยู่ดีก่อนทำภารกิจในครั้งนี้พวกเขาก็ได้วางแผนไว้อย่างดีและในระหว่างเดินทางเขาก็สังเกตเห็นว่าประชากรมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นได้กลายเป็นสัตว์ประหลาดไปหมดแล้วซึ่งถ้าพวกเขาไม่ทำภารกิจนี้ประชากรอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยก็ต้องตายหรือไม่ก็กลายเป็นพวกมันอยู่ดีแม้แฮร์รี่จะบอกไปอย่างนั้นแต่ว่าเดนิสก็ยังไม่เห็นด้วยอยู่ดีเพราะมันน่ะเหมือนกับการบังคับให้พวกเขานั้นต้องตายแฮร์รี่เนี่ยก็เลยบอกอีกว่าพวกเขาทำแบบนี้มาตลอดช่วยคนบางกลุ่มที่คิดว่าอยู่รอดได้และก็ปล่อยให้คนบางกลุ่มตายเพราะว่าความโง่ของตัวเองทั้งหมดมันก็คือเรื่องขีดจำกัดของทรัพยากรที่มีซึ่งเขาก็รู้ดีว่าแผนการในครั้งนี้มันโหดร้ายเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองฮิโรชิมาแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่เหลือสงครามอยู่ดีและอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เขามั่นใจก็คือพวกสัตว์ประหลาดนั้นยังไม่เคยถูกโจมตีมาก่อนดังนั้นพวกมันไม่มีทางหนีหรือว่าซ่อนได้อย่างแน่นอนที่สำคัญพวกเขาเนี่ยก็เลือกจบชีวิตในภารกิจครั้งนี้เพราะไม่มีใครมีอุปกรณ์ในการป้องกันระเบิดทางเคมีเลยเมื่อเช้าวันใหม่มาถึงพวกเขาก็กินข้าวเพื่อเตรียมความพร้อมในการเดินทางระหว่างนั้นเดนิสก็เข้าไปหาแพดดี้เพื่อถามถึงเรื่องศาสนาที่พวกเขานับถือและก็อยากจะให้คำแนะนำพวกเขาแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ผลเพราะทุกคนเตรียมใจมาเพื่อการนี้ทั้งก็ยังมีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่จากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งระหว่างทางแฮร์รี่เนี่ยก็เยาะเย้ยเดนิสเล็กน้อยที่ชวนพวกนอกรีตไม่สำเร็จเดนิสก็เลยบอกว่าเขานั้นเป็นพวกจองหองซึ่งเขาก็คิดว่านั่นคือเรื่องจริงเขารู้ว่าตัวเองนั้นทำเรื่องแย่ๆลงไปเมื่ออยู่ใกล้เดนิสและก็ตั้งใจว่าจะไม่พูดบาปที่เคยทำให้เดนิสฟังเพราะบาปของเขาก็คือของเขาเองและเขาก็จะเก็บมันไว้เองเพื่อจะให้เป็นเหมือนกับมีดที่แทงใจจนแตกสลาย สามวันก่อนหน้านั้นแฮร์รี่เนี่ยกำลังขับรถกลับบ้านโดยระหว่างทางเขาก็ได้โทรคุยกับจูลี่ผู้ที่เป็นเมียถึงเรื่องที่เขาต้องไปทำภารกิจที่ประกาศไปทั่วและก็ยังบอกให้เธอกับลูกเนี่ยเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านและก็อย่าแตะต้องตัวใครหรือว่าอย่าให้ใครมาแตะตัวได้แต่ว่าเธอกลับบอกกับเขาว่ามีคนอยู่ในบ้านกับเธอด้วยเขาก็เลยรีบบอกให้เธอพาลูกออกจากที่นั่นให้เร็วที่สุดและเขาจะไปรอรับที่นอกทุ่งหลังจากวางสายเขาก็รีบขับรถไปยังจุดนัดหมายเมื่อไปถึงเขาก็หยิบปืนขึ้นมาและก็วิ่งข้ามรั้วลวดหนามเข้าไปในพื้นที่ของบ้านในตอนนั้นเขาก็เห็นจูลี่เนี่ยอุ้มลูกคนเล็กและก็หนีพวกสัตว์ประหลาดโดยที่มีลูกคนโตน่ะวิ่งตามเขายิงสกัดพวกมันได้ไม่นานนักและนั่นก็ทำให้จูลี่และก็ลูกคนเล็กถูกมันจับได้ส่วนลูกชายคนโตน่ะก็เสียใจต่อภาพที่เห็นจนทำให้เขาหมดแรงวิ่งต่อแม้ว่าเขาจะพยายามตะโกนเรียกมากแค่ไหนลูกของเขาก็ไม่ยอมขยับเมื่อไม่สามารถจะช่วยได้เขาก็เลยตัดสินใจเนี่ยยิงปืนใส่ลูกชายทั้งน้ำตาในตอนนั้นเขาเนี่ยก็รู้สึกว่าเวลาถูกหยุดไปเป็นพันๆปีและสิ่งที่เขาทำต่อจากนั้นมันก็แค่การเล่นของเด็กเท่านั้นตอนที่สามพวกแฮร์รี่เดินทางเข้าไปใกล้ท่าเรือมากขึ้นพร้อมกับวางกำลังตรวจสอบความปลอดภัยระหว่างนั้นก็บอกแผนการให้เดนิสฟังนั่นก็คือพวกเขาเน่ะเริ่มยิงปืนเพื่อจะล่อพวกสัตว์ประหลาดให้เข้ามาจากนั้นก็จัดการพวกมันให้หมดแล้วก็ไปที่ท่าเรือแต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือพวกมันน่ะมีมากแค่ไหนซึ่งพวกนั้นน่ะก็มีเป็นร้อยเป็นพันและวันนี้จะเป็นวันชะตาขาดของพวกเขาในตอนนั้นจอห์นก็บอกว่าเห็นอะไรบางอย่างแฮร์รี่เนี่ยก็เลยให้ปืนและก็สอนวิธีใช้กับเดนิสก่อนจะบอกว่ามันน่ะไม่ได้มีไว้ยิงสัตว์ประหลาดพวกนั้นแต่มีไว้เพื่อยิงตัวเองแล้วก็เด็กๆในตอนที่พวกเขาน่ะแพ้หลังจากจบคำพูดนั้นสงครามก็เริ่มก่อตัวขึ้นสัตว์ประหลาดประมาณห้าสิบตัวเนี่ยก็วิ่งเข้ามาอย่างหิวกระหายซึ่งก็แน่นอนว่าจำนวนของพวกมันน่ะอยู่ในเกณฑ์ที่พวกเขาสามารถจัดการได้ในระหว่างนั้นแฮร์รี่ก็นึกถึงบรรพบุรุษของตัวเองที่ต่างก็เคยเข้าร่วมสงครามมาทุกยุคเขาคิดถึงคนเหล่านั้นที่ได้กวัดแกว่งดาบหรือว่ายิงศัตรูนั่นก็เพราะว่าคนเหล่านั้นจะเห็นด้วยกับความคิดที่ว่าไม่มีอะไรน่ายินดีไปกว่าการทำหน้าที่ของเขาในวันนี้อีกแล้วหลังจากยิงไปสักพักจอห์นก็หยุดยิงก่อนจะเร่งเช็คปืนของตัวเองแฮร์รี่เนี่ยก็เลยสั่งให้ยิงคุ้มกันเดนิสก็เห็นว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นก็เลยร้อนใจและก็เลยถามด้วยความร้อนรนจนแฮร์รี่เนี่ยบอกให้ใจเย็นลงก่อนซึ่งก็เป็นเวลาที่จอห์นเริ่มยิงอีกครั้งหนึ่งผ่านไปสักพักพวกเขาก็สามารถจัดการพวกมันได้หมดแต่ก็ยังไม่สามารถจะวางใจได้ก็เลยจัดการเดินตรวจสอบแถวนั้นถ้ามีตัวไหนที่ขยับได้ก็จะยิงซ้ำทันทีพวกเขารอดูสถานการณ์อยู่ที่เดิมประมาณหนึ่งชั่วโมงเพื่อจะให้แน่ใจว่าไม่มีสัตว์ประหลาดหลงเหลืออยู่เลยและสุดท้ายก็ออกเดินทางต่อไปยังท่าเรือหลังจากนั้นทัฟก็นำหน้าที่ในการตรวจสอบเรือที่ใช้ในการเดินทางของเดนิสและก็เด็กๆโดยที่มีแฮร์รี่และก็จอร์จคอยช่วยส่วนแพดดี้และก็เดนิสก็พาเด็กๆไปพักไม่นานนักเดนิสก็ออกไปหาพวกแฮร์รี่ซึ่งแฮร์รี่ก็บอกว่าต้องการใช้เวลาในการซ่อมเรือเล็กน้อยเพื่อจะให้มันสามารถไปถึงเกาะเล็กๆสักแห่งที่ห่างไปได้และที่ต้องเป็นแบบนั้นก็เพราะว่าเขาอยากจะแน่ใจว่าเดนิสและก็เด็กๆนั้นจะปลอดภัยแต่ว่าเดนิสก็ยังคงกังวลเรื่องอาหารแฮร์รี่เนี่ยก็เลยบอกว่าพวกเขาจะแบ่งเสบียงให้เพื่อจะเพียงพอต่อการเริ่มชีวิตใหม่เดนิสเนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้ก็เลยถามถึงทหารคนอื่นที่อาจจะหลงเหลืออยู่และก็สามารถปกป้องเขาและก็เด็กๆได้แฮร์รี่เนี่ยก็เลยบอกว่าเขาไปมาหลายที่แล้วแต่ก็ยังไม่เจอทหารเลยที่สำคัญพวกเขามีที่ที่มันต้องไปต่อดังนั้นไม่มีใครจะปกป้องใครได้ตลอดเวลาหรอก เมื่อได้ฟังอย่างนั้นเดนิสก็ยอมแพ้และก็กลับไปหาเด็กๆก่อนจะขึ้นเรือไปหาแพดดี้ที่คุ้มกันอยู่บนหลังคาพร้อมกับถามว่าทำไมแพดดี้ถึงอยู่ในกองทัพอังกฤษทั้งที่เป็นคนไอริชแพดดี้เนี่ยก็เล่าว่าตอนวัยรุ่นเขานั้นเป็นคนเลวและก็ไม่มีใครเนี่ยอยากเข้าใกล้แต่ว่าเขากลับรู้สึกสนุกที่ได้ทำมันจนถึงที่สุดในวันที่เขานั้นได้ไปขัดขาคนใหญ่โตในเมืองเข้าคนพวกนั้นก็ขู่พ่อของเขาจนต้องไล่เขาออกจากเมืองในตอนนั้นคำพูดของใครบางคนก็โผล่เข้ามาในหัวซึ่งก็บอกว่าหากใครสักคนทำตัวมีปัญหาแล้วก็จะถูกจับตัวส่งเข้ากองทัพและก็ไม่มีใครรู้ข่าวอีกเลยเพราะคำพูดนั้นทำให้เขาตัดสินใจเข้าร่วมกองทัพเขาเข้าไปอยู่ที่นั่นอย่างไม่มีตัวตนพร้อมกับคนที่ไม่มีตัวตนอีกเป็นพันแต่ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันและก็ใส่เครื่องแบบเดียวกันนั่นเนี่ยก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเขาเริ่มรู้สึกถึงการมีตัวตนและเขาก็ชอบการฝึกมากซึ่งมันก็ทำให้เขาเนี่ยเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่วถึงทุกวันนี้แฮร์รี่เนี่ยก็นั่งอยู่ที่โต๊ะและก็เอ่ยทักเดนิสที่ลงบันไดมาในตอนนั้นเดนิสก็บอกกับแฮร์รี่ว่าเขาไม่ต้องการจะเผยแพร่ศาสนาเขาก็แค่อยากจะคุยด้วยเพราะพรุ่งนี้เขาต้องพาเด็กๆออกจากเมืองแล้วซึ่งเขาเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจว่าจะรับภาระไหวหรือเปล่าแฮร์รี่เนี่ยก็เลยถามว่าเขากลัวว่าเด็กๆจะตายหรือกลัวว่าพระเจ้าจะไม่มีจริงเดนิสก็เลยหัวเสียเล็กน้อยที่ได้ยินคำพูดแบบนั้นแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ว่าอะไรเพียงแค่ยื่นปืนให้กับแฮร์รี่เท่านั้นและจากนั้นก็ถามว่าอะไรทำให้เขาตัดสินใจทำแบบนี้แฮร์รี่เนี่ยเลยเล่าว่าถ้าได้รู้จักสัตว์ประหลาดพวกนั้นมาก่อนจะรู้ถึงความเลวทรามที่ไร้ขีดจำกัดของพวกมันพวกมันนั้นไม่เคยหมดความกระหายหรือว่าหยุดสร้างสรรค์ความอำมหิตและจากที่สังเกตดูเนี่ยก็พอสรุปได้ว่าถ้าปล่อยพวกมันน่ะมีมากขึ้นเรื่อยๆพวกมันก็จะไม่มีทางสูญพันธุ์จนกว่าจำนวนของมนุษย์น่ะจะเป็นศูนย์ซึ่งก็แน่นอนว่าแพดดี้ทัฟและก็จอร์จนั้นต่างก็เห็นด้วยกับความคิดนี้และก็ไม่มีทางที่เดนิสหรือว่าพระเจ้าน่ะจะเปลี่ยนมันได้เดนิสก็มองว่าเรื่องที่เขาพูดนั้นมันไม่เกี่ยวกันเลยสักนิดก็เลยขอตัวไปนอนแต่ว่าแฮร์รี่เนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าเขาควรจะคิดถึงวันที่ความศรัทธาของเขาน่ะค่อยๆหายไปนั่นก็ทำให้เดนิสน่ะโกรธมากก็เลยบอกไปว่าสิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดนั้นทั้งเรื่องช่วยเด็กกลุ่มนี้หรือว่าเรื่องราวที่ผ่านมานั่นก็เพราะว่าเขาได้รับคำสั่งจากพระเจ้าแต่ว่าแฮร์รี่เนี่ยก็ไม่ได้มองอย่างนั้นเขาบอกกับเดนิสว่าทุกสิ่งที่ทำลงไปน่ะก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นคนดีซึ่งต่อให้ศรัทธาของเขาน่ะหายไปเขาก็ยังคงจะช่วยเด็กๆพวกนั้นอยู่ดีเดนิสก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถูกเด็กๆปลุกและก็ยังบอกว่าพวกแฮร์รี่ได้ออกไปแล้วซึ่งจอร์จก็ทิ้งคำพูดไว้ว่าให้ออกจากที่นี่เร็วที่สุดพอได้ฟังอย่างนั้นเขาก็ลุกขึ้นและก็หยิบปืนที่อยู่บนโต๊ะใส่กระเป๋าแต่พอล้วงเข้าไปเขากลับหาของบางอย่างไม่เจอในตอนที่เขาเนี่ยกำลังจะถามเด็กๆเขาก็เลยไปเห็นกางเขนที่วางอยู่บนโต๊ะที่มันมีรอยขีดเขียนบางอย่างเขาก็เลยหยิบมันขึ้นมาพร้อมกับพึมพำว่าตัวของคุณเองเนี่ยก็คงจะอดกลั้นไม่ไหวแล้วสินะตอนที่สี่พวกแฮร์รี่เดินทางไปที่เมืองซึ่งก็เป็นที่ตั้งของสถาบันวิจัยอาวุธทางเคมีและก็ชีวภาพและก็ได้เห็นสัตว์ประหลาดที่เดินอยู่เต็มไปหมดระหว่างที่กำลังวางแผนเพื่อจะไปยังที่เก็บอาวุธนั้นจอร์จก็บอกว่ามีสัตว์ประหลาดสองตัวน่ะกำลังเดินมาทางพวกเขาซึ่งก็ไม่มีทางที่พวกมันน่ะจะไม่เห็นในตอนนั้นแฮร์รี่เนี่ยก็เลยบอกให้รีบวิ่งไปทางเข้าและก็ยิงพวกมันทุกตัวที่เข้ามาขวางทางและก็แน่นอนว่าทุกคนต่างก็เห็นด้วยเมื่อตกลงกันได้พวกเขาเนี่ยก็เริ่มลงมือทันทีพวกเขาวิ่งออกไปพร้อมๆกับยิงปืนใส่สัตว์ประหลาดพวกนั้นเพื่อจะเปิดทางไปยังลานจอดรถเมื่อไปถึงแฮร์รี่เนี่ยก็เปิดประตูลับที่อยู่บนพื้นพร้อมกับใส่รหัสลงไป ระหว่างนั้นคนอื่นเนี่ยก็ทำหน้าที่ยิงคุ้มกันต่อไปและสุดท้ายพวกเขาก็สามารถเข้าไปด้านในได้อย่างหวุดหวิดภาพในห้องลับใต้ดินนั้นก็มีแต่ถังเก็บสารเคมีชีวภาพมากมายพวกเขามองมันอย่างไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองก่อนที่ทัพจะถามแฮร์รี่ว่าเขาเชื่อจริงๆเหรอว่ามีสารเคมีชีวภาพมากพอที่สามารถจัดการพวกมันได้ซึ่งแฮร์รี่เนี่ยก็บอกว่ามันต้องสร้างความหายนะอย่างมหาศาลแน่นอนแต่ว่าเขาไม่อยากจะกดระเบิดจากข้างล่างเพราะมันมีระบบป้องกันซึ่งอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ทางที่ดีควรจะทำให้สารเคมีชีวภาพนั้นขึ้นไปทางกระบอกสูบที่อยู่ในอาคารหลักมากกว่าซึ่งเขานั้นก็มั่นใจว่าพวกเขาสามารถจัดการพวกสัตว์ประหลาดได้มากพอก่อนที่ถูกพวกมันจับเมื่อจบคำพูดของเขาห้องนั้นก็เกิดความเงียบงันเขาก็เลยหัวเราะออกมาพร้อมกับบอกว่าเมื่อเขากำลังจะกลายเป็นพวกเผด็จการทัฟเนี่ยก็เลยบอกว่าไม่รู้ต้องพูดอะไรมันก็ควรจะเป็นไปตามนั้นจากนั้นแพดดี้เนี่ยก็บอกว่าในตอนที่แฮร์รี่บอกกับเดนิสว่าได้เจอกลุ่มผู้รอดชีวิตและก็ได้เตือนพวกเขาก่อนจะเริ่มทำภารกิจนี้ซึ่งเท่าที่เขาน่ะจำได้ก็มีเพียงแค่สี่กลุ่มที่ได้รับการแจ้งเตือนแฮร์รี่เนี่ยก็เงียบไปพักหนึ่งก่อนจะพูดว่าที่ผ่านมาเขาไม่เคยถามความเห็นของคนอื่นในกลุ่มเลยและเขาก็อยากรู้ว่าเพื่อนของเขาคิดยังไงกับเรื่องทั้งหมดที่เขาทำและควรจะทำยังไงต่อไปเพราะถึงยังไงตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ได้กุมชะตาในการกวาดล้างสัตว์ประหลาดพวกนั้นเพื่อประเทศชาติที่ยิ่งใหญ่แล้วซึ่งถ้าพวกเขาไม่สามารถจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ก็ไม่มีทางจะตอบคำถามเรื่องนี้ได้แพดดี้เนี่ยก็เลยถามไปว่ายังมีใครเลยรอดมาฟังคำตอบด้วยเหรอแต่มันเนี่ยก็ไร้คำตอบมีเพียงแค่เสียงของทัพที่บอกว่าควรจะปล่อยพวกมันไปถึงช่วงฤดูหนาวซึ่งพวกมันเนี่ยก็จะอดตายเขาก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลแค่ไหนแต่มันก็ดีกว่าแผนที่กำลังทำอยู่จากนั้นจอร์แดนก็พูดขึ้นมาว่าจะคิดให้มากทำไมสุดท้ายก็แค่ทำในสิ่งที่เขาต้องทำอยู่แล้วเพียงแค่ติดระเบิดไว้ตรงปล่องลิฟต์ของอาคารหลักจากนั้นก็ขึ้นไปยิงพวกสัตว์ประหลาดให้มากที่สุดและเมื่อจอร์แดนพูดจบก็ไม่มีใครคัดค้านพวกเขาเนี่ยก็เพียงเตรียมอาวุธของตัวเองให้พร้อมเพื่อแผนการในครั้งนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็เดินตามทางเชื่อมเพื่อจะไปยังอาคารหลักโดยที่มีแฮร์รี่น่ะเดินตามหลังระหว่างนั้นความทรงจำเก่าๆก็เล่นเข้ามาในหัวมันเป็นเรื่องที่พวกเขาเนี่ยไปเยือนอัฟกานิสถานซึ่งเป็นสถานที่ที่โคตรจะเลวร้ายที่สุดในชีวิตเพราะว่าทั้งแพดดี้และก็ทัฟแต่ก็มีอาการทางจิตหลังจากกลับจากที่นั่นในตอนที่แพดดี้เนี่ยเข้ามารับการบำบัดเขาก็บอกกับแพทย์ว่าสิ่งที่ทำให้ฟื้นตัวได้เร็วที่สุดก็คือเพื่อนแม้ไม่รู้ว่าคือยังไงแต่มันก็คือเรื่องจริงแฮร์รี่เนี่ยก็เลยยิ้มเมื่อนึกถึงเรื่องนั้นซึ่งก็แน่นอนว่าเขาน่ะรักเพื่อนทั้งสามคนมากเหมือนกันมีหลายครั้งที่เขาเคยขอให้เพื่อนน่ะทำมากเกินไปแต่ว่าเขาก็ไม่เคยผิดหวังกับเพื่อนกลุ่มนี้เลยและเขาเองเนี่ยก็คาดเดาจุดจบของเรื่องนี้ได้ซึ่งเขานั้นก็ไม่มีทางจะรับได้ที่ต้องเห็นเพื่อนตัวเองน่ะต้องแตกสลายไปต่อหน้าต่อตาหรือว่าต้องมีมลทินอุบัติขึ้นมาใหม่และก็กลายเป็นสัตว์ประหลาดเมื่อคิดได้อย่างนั้นเขาก็ใช้ปืนน่ะลั่นไกใส่หัวเพื่อนทั้งสามคนทันทีและจากนั้นเขาก็ไปที่ลิฟต์เพื่อติดตั้งระเบิดก่อนจะบินขึ้นไปด้านบนและก็ตั้งใจจะไปเผชิญหน้ากับการพิพากษาครั้งสุดท้ายซึ่งเมื่อเขาไปถึงด้านบนเขาก็เริ่มกระหน่ำยิงใส่สัตว์ประหลาดพวกนั้นอย่างไม่ลดละซึ่งพวกมันเนี่ยก็ยังคงวิ่งเข้าใส่เขาอย่างไม่เกรงกลัวและสุดท้ายกระสุนของเขาก็หมดลงแต่ว่าเขาก็ไม่ได้กลัวจนต้องวิ่งหนีเขาทำได้เพียงแค่ยืนนิ่งๆรอคอยความตายที่วิ่งเข้ามาหาเพราะไม่ว่ายังไงวันนี้ก็คือวันสุดท้ายในชีวิตของเขาแล้ว และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่า comic ตอนนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย แม่อย่างที่บอกนะครับว่า comic ของ Cross หรือว่าซีรีส์จักรวาล Cross นะครับเพื่อนๆไม่ต้องสงสัยในตอนจบเลยนะครับว่ามันจะจบลงยังไง เพราะว่าเราๆนะครับต่างก็รู้ดีกันอยู่แล้วว่าถ้า comic ที่มาสไตล์นี้มันจะต้องจบลงแบบนี้อย่างแน่นอน หรือก็อาจจะไม่แต่อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยนะครับที่จบสวย อย่างเรื่องนี้เนี่ยก็จบแบบ bad เหมือนกันนะ สุดท้ายความคิดของคนนะครับก็น่ากลัวที่สุด จริงๆแล้วนะการที่ไปเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดเนี่ยควรจะไปกันเป็นกลุ่มใช่ไหมแต่ว่าตัวละครหลักของเรานะครับก็ดันฆ่าเพื่อนทั้งหมดเพื่อจะไม่ต้องการให้คนพวกนั้นนะครับกลายเป็นสัตว์ประหลาดและเขาก็ต้องฆ่าเพื่อนตัวเอง ซึ่งความคิดอย่างนั้นน่ะมันก็ไม่ถูกต้องนะครับเพราะไม่ว่าจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดหรือพวกเขาต้องตายหมู่ อย่างน้อยเนี่ยก็ได้สู้เคียงข้างกันในตอนสุดท้าย ซึ่งการทำอย่างนั้นก็เหมือนกับการตัดโอกาสในการมีชีวิตอยู่ของพวกเขาทิ้งไปเลย แต่อย่างน้อยนะครับอย่างน้อยเด็กๆก็รอดนะ เออ ก็ถือว่าระหว่างต้นเรื่องถึงกลางเรื่องเนี่ยก็โอเคอยู่นะครับ ก็มีตัวละครบางตัวที่รอดนะครับ แต่ว่าในตอนจบเนี่ยโอ้โห โคตรจะแบบมืดมนสุดๆ เพราะฉะนั้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตอนที่สนุกมันและก็โหดดิบมากๆ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรานะครับมีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนวันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวดีกับเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยได้ฟังกันนะครับว่าตอนนี้ช่องอ้วนน้อยซอยสองของเรานะครับได้เปิดบ้านรับสมาชิกแล้วนะครับแบบ สามสิบห้า บาทต่อเดือน ซึ่งเพื่อนๆจะได้กลายเป็นอสูรจันทราข้างแรม ที่ต้องคอยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความโหด ความสยอง เพื่อจะกลายเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นในอนาคต อีกทั้งก็ยังมีอีโมจิของตัวละครแสบๆเนี่ยไว้ใช้งานด้วยถ้าหากใครที่อยากสัมผัสรสชาติของความโหดแบบจัดเต็ม ไม่มีการตัดเซ็นเซอร์ ไม่มีการเบลออะไรทั้งนั้น รีบๆเข้ามาสมัครเพื่อจะเป็นครอบครัวกับพวกเรานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะได้มีค่ากาแฟ ที่จะได้มีแรงโดฟ และก็ทำผลงานให้กับเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกัน ยังไงก็ขอบคุณที่ support กันมาตลอดด้วยนะครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอยสองกลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกสนุกโหดสยองขวัญ ดิบ เถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง